สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาแนะนำอีกหนึ่งแอปนะครับที่อยู่ใน สี่ แอปที่ผมได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเป็นแอปที่ใช้ง่ายและน่าใช้มากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนที่อยากทำการตลาดออนไลน์โอเคครับสำหรับ รูปภาพที่เราจะเอามาใช้ทำเนี่ยผมจะใช้เป็นการสาธิตเลยแล้วกันว่าถ้าเราจะทำสื่อโฆษณาออนไลน์กับสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ยเราควรจะ เบื้องต้นเราควรจะทำยังไงนะครับอันนี้ผมจะแนะนำตัวแอป LineCamera นะครับผม ครับ เบื้องต้นคือถ้าเราไม่มีรูปครับเราสามารถที่จะเลือกที่กล้องแล้วก็ถ่ายที่ตัวสินค้านะครับจัด position ให้สวยงามและก็เอารูปมาใช้ในการทำ โปสเตอร์ออนไลน์สื่อออนไลน์ของเราได้แต่กรณีนี้ผมมีรูปเก็บไว้แล้วในแกลเลอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาลอง ใช้ทำดูเลยนะครับอย่างรูปนี้นะครับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวไฟโตวีนะครับเป็นสินค้าตัวนึงที่ขายดีมากเป็นตัวดีท็อกนะครับคราวนี้เราจะเอามาทำการตลาดยังไงนะครับวิธีง่ายๆที่สุดเลยครับก็คือเราแค่ใส่เบอร์โทรเราลงไปในภาพ นะครับหรือใส่ราคาลงไปในภาพแต่ถ้าจะให้ดีควรใส่เบอร์โทรลงไปเพื่อให้คนสงสัยสนใจโทรกลับมาหาเราเพื่อสอบถามราคาและโปรโมชั่นต่างๆเอาเองนะครับมาขั้นตอนนี้เรากดปุ่มเลือกนะครับ พอกดปุ่มเลือกแล้วจะมีเมนูนะครับอยู่ข้างล่างอันนี้ผมเลื่อนให้ดูนะครับจะมีเมนูคำสั่งต่างๆอยู่ข้างล่างอันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการครอปรูปนะครับปรับหมุนกลับด้านอะไรต่างๆนะครับส่วนต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของการตกแต่งสีนะครับเล่นลูกเล่นต่างๆนะครับ ตรงนี้ต้องเรื่องของขอบภาพหรืออะไรต่างๆใส่สติ๊กเกอร์ต่างๆ นะครับซึ่งตรงนี้อยากให้ทุกคนนะลองเล่นลองปรับใช้เพื่อ create นะครับสร้างสรรค์ภาพสื่อโฆษณาของคุณด้วยตัวคุณเองในแบบที่คุณชอบนะครับต่อมาก็คือจุดสำคัญเลยก็คือเจ้าตัว T ตัวนี้นะครับจะเป็นการใส่ข้อความครับ ซึ่งข้อความที่เราจะใส่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราใส่ ราคาไปเลยคนดูอาจจะเห็นราคาแล้วก็มองข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่า ก็รู้ราคาแล้วไม่รู้จะถามอะไรใช่ไหมครับแต่เกิดสมมุติเราลงแค่เบอร์โทรศัพท์นะครับคนสนใจก็จะติดต่อเข้ามาหาเราเอง นะครับ เพื่อถามข้อมูลสินค้าเพื่อถามราคาเพื่อถามโปรโมชั่นแบบนี้เราก็สามารถที่จะได้พูดคุยกับลูกค้าสร้างปฏิสัมพันธ์และทำให้ เรามีโอกาสปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับพอเราพิมพ์เบอร์โทรเสร็จก็จะมีให้เราเลือกฟอนต์นะครับเลือกรูปแบบตัวอักษรนั่นเองสมมติผมเลือกเป็นอันนี้นะครับตัวหนาดี นะครับมีตรง ในรูปจะมีตรงมุมขวาตรงนี้นะครับสามารถย่อขยายได้ นะครับแล้วก็จัดวางเลยว่าจะวางตรงไหนก็ได้ นะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับจะมีให้เราเลือกสีครับเราเลือกสีได้ตามที่เราต้องการเลย อีกตัวนึงคือปุ่มขอบถ้าเราเลือกขอบ นะครับ ก็จะสามารถใส่สีขอบได้ โอเค สมมติผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อน ครับ เราพอใจแล้วกดปุ่มถูก นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เรากดปุ่มสีเขียวนี้ครับ เพื่อบันทึก นะพอเราบันทึกเสร็จเราจะสามารถเลือกได้เลยว่าจะแชร์ไปในแอปไหน ที่เราบันทึกไว้เมื่อตะกี้ก็จะถูกบันทึกเซฟเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคือหมายความว่ารูปนี้ถ้าเราจะเอามาแต่งซ้ำสามารถเอามาใส่ข้อความได้มากเพิ่มเติมได้อีกนะครับ หรือจะมาตกแต่งสีก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น และทำสื่อโฆษณาให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเอง นะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ยินดีนะครับ